ท่านก็ได้รับประสบการณ์จากตรงนี้เนี่ยก็ไปพัฒนาที่อื่นนะเป็นวัดที่เป็นที่ฝึกงานของธรรมทูตได้อย่างเป็นอย่างดีสำหรับวัดป่าธรรมรัตน์นะ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ได้ทำการถวายการรับใช้วัดป่าธรรมรัตน์ถวายพระสงฆ์เนี่ย ก็ขอให้ดีใจเลยว่าเรา ได้เป็นผู้ดูแลวัดดูแลพระสงฆ์ที่ท่านมาประกาศพระศาสนา เพราะฉะนั้นท่านจะมาน้อยมามากมากี่องค์ญาติโยมก็อย่าได้ผัดอย่าได้เพี้ยนนะอย่าได้น้อยใจนะ ท่านมาอยู่กี่ปีอยู่กี่รูปนะ เราก็ต้องถวายการรับใช้ท่าน ในส่วนนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณโยม นะคุณโยมแต๋วนะแม่ครัวประจำวัด อาตมาภาพไปทีไรก็เห็นแม่แต๋วมาถวายภัตตาหารเพล ภัตตาหารเช้าอยู่ไม่ได้ขาดนะ อันนี้พูดถึงวัดป่าธรรมรัตน์หน่อยนะเพราะว่าเป็น วัด ที่ ทำพิธี สมโภชนะ เสร็จหมาดๆแล้วก็มีอีกหลายวัดญาติโยมนะที่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคณะสงฆ์ คณะกรรมการญาติโยม ช่วยดูแลช่วยพระสงฆ์ดูแลหลายวัดนะก็ทำหน้าที่อย่างดี อย่างวัดป่าสันติธรรมเวอร์จิเนีย วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีอย่างนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นวัดใหญ่วัดที่เข้าระบบระเบียบแล้ว แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องผ่านการพัฒนาผ่านการลองผิดลองถูกมาด้วยกันนะ เรียกว่า ทำงานอย่างเป็นทีมด้วยกันกับทั้งฝ่าย คณะสงฆ์ทั้งฝ่ายฆราวาสชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ก็เป็นธรรมดาบางทีก็อาจจะมีการ เนาะ มีการกระทบกระทั่งกันบ้างก็ต้องขออภัยกัน ปรับความทัศนคติเข้าหากันนะ และสุดท้ายก็เดินทางไปด้วยกันนะ อันนี้ก็เป็นการนำมาเล่าให้ญาติโยมได้เห็นภาพนะที่อยู่ ไม่ใช่เป็นวัด ไม่ใช่เป็นญาติโยมที่อยู่อเมริกาก็ตามนะ ที่อยู่ประเทศไทยก็จะได้รับฟังกันว่าการสร้างวัดในอเมริกาไม่ใช่สร้างง่ายๆนะ กว่าจะเป็นวัดมาได้นะกว่าจะผ่าน เอกสารก็รัฐบาลก็จะรองรับได้ก็จะยอมรับได้ก็เป็นเรื่อง ยากเหมือนกัน และกว่าที่เราจะสร้างวัดมาได้กว่าที่เราจะ ฟันฝ่ากันมาได้หลายเรื่องหลายราวนะญาติโยม นะเพราะฉะนั้นการเฉลิมฉลองก็หมายถึงการให้กำลังใจคณะผู้บริหารนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระหรือฝ่ายญาติโยม นะที่ได้ร่วมกันสู้มา อาตมาภาพก็แต่งกลอนถวายวัดในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะลองนำกลอนมาอ่านให้ญาติโยมฟังเนาะ อาตมาภาพก็ดีใจกับวัดด้วยนะ ดีใจกับวัดป่าธรรมรัตน์ด้วย ก็เลยแต่งกลอนเอาไว้ ขอนำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง ประกอบรายการการจัดรายการในวันนี้นะ ตีรสายุวัฒนมงคล ดลสวัสดิ์ ธรรมรัตน์วัดไทยได้ฉลอง เพราะว่ามีอายุพัฒน์วัดเรืองรอง 30 ขออภัย 13 ปีรัศมีทองผ่องอำไพ 22 กันยามาบรรจบ เป็นวันครบจบวันทามหาสมัย 13 ปีศรีสวัสดิ์พัดไปไกล ฉลองชัยในพิสเบิกเลิกมงคล ปัจจุบันวัดป่าธรรมรัตน์นับเป็นวัดพัฒนามหาผล มีสองเขตสองคู่ภูมิดล มีเขตคนและเขตป่าวนาไพร มีลานบุญลานธรรม ล้ำเลิศเขต เป็นนิเวศเขตพุทธาผาสุขใส ผาสุขใส แดนสงบกายสงัดฝึกหัดใจ ถิ่นอาศัยของเหล่าสัตว์วัดเมตตา มีอาคารสี่หลังอย่างมั่นคง กุฏิสงฆ์ตรงทางไปง่ายจะหา ใกล้กุฏิซ้ายมือคือศาลา อีกนั้นหนาสองอาคารไม่ห่างกัน ขอเชิญชวนทุกท่านให้ไปทัด ฉลองวัด 13 ปีมีสุขสันต์ 22 กันยา มาพบกันจบจำนันพันกวีเท่านี้เอ่ย นี่ก็เป็นคำกลอนจานด่วนที่อาตมาภาพได้แต่งขึ้นก่อนงาน 1 วัน หรือแต่งกลางคืนพอตอนเช้าก็เป็นวันงานเลยนะ ก็นำคำกลอนนี้มาสลับบรรยากาศให้ญาติโยมได้เห็นภาพ การแต่งเรื่องราวเป็นกลอนผูกเอาไว้เนี่ยก็เหมือนกับเราขมวดนะงานเอาไว้ให้ดูสำคัญ ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาอ่านเข้ามารับรู้นะ ก็เป็นลีลาการนำเสนอนะที่ชาวพุทธนะที่สังคมเรานิยมทำกัน อาตมาภาพก็พอมีความสามารถในเรื่องนี้อยู่บ้างนะ ก็ใช้ความสามารถอันน้อยนิดนะถวายวัด ไม่ว่าจะเป็นงานไปงานวัดไหน กิจกรรมใดก็ตามของสมัชชาสงฆ์ อาตมาภาพก็จะถวายการรับใช้อย่างเต็มที่นะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอก็ดี หรือการแต่งภาพ การจัดสถานที่นะ ก็เรียกว่าถวายตัวเต็มที่นะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้มาอยู่อเมริกา ได้มาอาศัยร่มไม้ชายคาบารมีของวัดไทยในต่างประเทศ ของสมัชชาสงฆ์ไทยได้ ก็ถือว่าท่านมีพระคุณกับเรานะ สถานที่มีพระคุณกับเรา ครูบาอาจารย์มีพระคุณกับเรา เราเป็นธรรมทูต เราก็ต้องสื่อธรรมะให้ได้นะ ดึงธรรมะจากที่ที่เราไปช่วยงานเนี่ยออกมาให้ได้ อาตมาภาพก็พยายามทำเต็มที่นะ มาอยู่ไม่นานญาติโยมนะ แป๊บเดียวจะ 20 ปีแล้วนะ จากแต่ก่อนนี่อายุแค่ 40 กว่าๆ ตอนนี้ก็ 60 เข้าไปแล้วญาติโยมนะ เรามีอายุมากก็ตอนที่เราแก่นี่แหละ หรือว่าแก่ตอนที่อายุมากนี่แหละญาติโยมนะ ก็แก่ตอนที่มีอายุมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็พยายามสู้ญาติโยมนะ ขอให้รู้ว่าเราสู้มาอย่างไร เราเดินอย่างไหน ที่เราอยู่เรามีคุณค่าอย่างไร เราภูมิใจของตัวเองก็สุดยอดแล้วญาติโยมนะ ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองแล้ว ส่วนเรื่องที่เราจะทำหน้าที่ของเราไปในทิศทางไหนอย่างไร เราสามารถคอนโทรลได้ อาตมาภาพก็พยายามทำเต็มที่นะ ไม่ว่าจะอยู่วัดไหน อาตมาเคยอยู่วัดหลายวัดแล้วนะ ประมาณห้าวัดได้มั้งที่อยู่มาในอเมริกา แต่ละวัดก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ญาติโยมแต่ละวัดที่ให้โอกาสอาตมาได้ทำงานอย่างเต็มที่